จะถอนเงินออกมาใช้ทางไหนที่มันจะคุ้มที่สุดทางไหนที่มันจะได้กำไรเยอะสุดทางไหนที่เงินจะถึงมือเรามากที่สุด วันนี้เรามาดูกัน วันนี้เรามี สาม เส้นทางหลักๆที่คนนิยมเอาเงินเข้าประเทศไทย เอาเงินจาก Exchange ไม่ว่าจะเป็นจาก Binance อ่า เอฟ ที เอ็กซ์ อะไรต่อมีอะไรสารพัด Exchange ที่ต่างประเทศ เรามาดูกันว่าทางไหนที่ทำเอาเงินเข้ามาแล้วกดออกมาแล้วได้ตังค์เยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค โดยในวันนี้นะครับ เราจะให้ทั้ง สาม เส้นทางด้วยต้นทุนเท่ากันคือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ จากต้นทาง หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที มาดูกันว่าถึงมือเราเหลือกี่บาทนะครับ ถึงมือเราแล้วได้กำไรหรือได้เงินกลับมามากที่สุดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เส้นทางแรกเป็นเส้นทางที่ชื่อว่า p2p จาก Binance โดยตรง เป็นการที่เทรดผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ คือเรามีเงินอยู่ใน Binance อยู่แล้ว แล้วเราโอนไปให้พ่อค้าคนกลางทำธุรกรรมโอนเงินมาเป็นเงินบาทไทยให้เรา นั่นคือเส้นทางที่หนึ่ง เส้นทางที่สองนะครับ ก็คือเส้นทางของ Bitkub นะครับ โอนซื้อเหรียญแปลงเป็นเหรียญต่างๆที่ค่าโอนถูกแล้วโอนเข้าประเทศไทย แล้วก็มาขายออกมาเป็นเงินบาทนะครับ เส้นทางที่สามเป็นเส้นทางที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจ น่าจะลองเอามาเปรียบเทียบดูนะครับ เป็นเส้นทางของ satangpro ซึ่งใช้เครือข่ายใหม่ที่ชื่อว่า Binance Smart Chain นะครับ ทำให้ผลตอบแทนหรือว่าผลที่เงินที่เราได้ถึงมือจะมากขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดู สาม เส้นทางที่ยอดฮิตนี้กันนะครับ ว่าทางไหนที่จะเหมาะและคุ้มค่ากับเงินของคุณมากที่สุด เส้นทางแรกนะครับคือ Binance p2p นะครับ เราจะโอนเข้าไป หนึ่งร้อย บาท เอ้ย หนึ่งร้อย ยู เอส ดี นะครับ เพื่อออกมาเป็นเงินไทย แล้วเรามาดูกันว่า หนึ่งร้อย ยู เอส ดี จะกลายเป็นกี่บาทนะครับ หนึ่งร้อย ยู เอส ดี จะกลายเป็นกี่บาท อันนี้ในหน้า p2p ยังไม่มีเงินเนาะ เราก็เติมเงินเข้าไป transfer ใส่ ยู เอส ดี ที เข้าไปนะครับ จาก Fiat ก็เติมเข้าไปผมเตรียมเงินไว้ หนึ่งร้อย นะครับ ใส่เข้าไปมี p2p หนึ่งร้อย แล้ว โอเค ทีนี้เราต้องการขายตัว ยู เอส ดี ที ตัวนี้เป็นไทยบาทนะครับ มาดูกันว่าจะได้เรทเท่าไหร่นะครับ จะได้เรทเท่าไหร่ โอเค คนที่รับ หนึ่งร้อย เหรียญขึ้นไปก็อยู่ประมาณ สามพัน บาทนะ หาเจ้าที่รับ สามพัน บาทขึ้นไปประมาณนี้นะ คนนี้ อ่า sell ยู เอส ดี ที ขายไป นะครับ หนึ่งร้อย เหรียญ นะครับ Bank Transfer Sell ยู เอส ดี ที Successful Place and Order เป็นไงครับ ได้ไหม ก็รอประมาณ สิบห้า นาที เดี๋ยวเรารอดูปลายทางก็คือจาก หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที ได้มา สามพันสามร้อย บาท ประมาณนี้ ก็เป็นเส้นทางที่น่าสนใจ เป็นเส้นทางที่น่าสนใจ ก็เป็นเส้นทางแรกนะครับ ที่เราลองมาดูว่าผลลัพธ์ปลายทางจะเป็นยังไงได้ สามพันสามร้อย เหรียญนะครับ ภายใน สิบห้า นาที เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า buyer เขา accept ไหมถ้า accept ก็จะได้จบที่ สามพันสามร้อย บาท นะครับ จาก หนึ่งร้อย เหรียญได้ สามพันสามร้อย บาทเลยเนาะ เรียบร้อยทั้งหมด เส้นทางแรกคือ p2p นะครับ ก็ณวันนี้ก็ได้ไปเลยเบ็ดเสร็จจบ สามพันสามร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางที่ สอง ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเช่นเดียวกันเนาะไปดูเส้นทางที่ สอง ที่ หนึ่งร้อย เหรียญเช่นเดียวกัน อันนี้เงินก็เข้าบัญชีเราที่ปลายทางของ KBank ของผมนะครับ เข้าเข้าบัญชีของผมแล้วอ่า สามพันสามร้อย บาทเนาะจาก หนึ่งร้อย เหรียญก็เป็นเส้นทางที่หนึ่งเนาะที่น่าสนใจ เราไปดูเส้นทางที่ สอง กับเส้นทางที่คนนิยมกันมากนะครับ โดยการโอนจากโอนจาก Binance เข้ามาใน Bitkub โอนจาก Binance เข้ามาใน Bitkub นะครับ หรือ Exchange ที่ที่หลายๆ คนนิยมกันนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าโอนเข้ามา Bitkub เฉยๆ Bitkub ครับ ข้อจำกัดของการโอน ยู เอส ดี ที มาคือรองรับแค่ สอง รูปแบบคือ Omni กับ อี ที เอช ซึ่งตอนนี้ถ้ามาดู อี ที เอช ในการโอนนะครับ ค่าโอนขั้นต่ำนะครับ พระเจ้า หนึ่งร้อย เหรียญโดนหักไป สิบห้า เหรียญ สิบห้า เหรียญกี่บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท พระเจ้า <laughs> อย่าหาทำ ห้ามทำ อันตราย อย่าทำโดยเด็ดขาดเปลือง นะครับ ดังนั้นเรามีการแนะนำหลายๆ คนแนะนำบอกต่อว่า งั้นเราใช้อีกวิธีหนึ่งโดยการเอา ยู เอส ดี ที เอาเหรียญนี้ไปซื้อเหรียญที่โอนค่าโอนถูก โอเค ซึ่งผมคัดเลือกไปแล้วปุ๊บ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 ได้มา เป็นเหรียญที่ซื้อขายคล่องแล้วก็ liquidity ค่อนข้างสูง อาจจะเป็น Stellar นะครับ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ ก็จาก Binance เราไปซื้อ Stellar หนึ่งร้อย เหรียญก่อนนะครับ ผมขออนุญาต convert เลยแล้วกันเนาะ โอเค มาถึงหน้านี้ หน้า convert เนาะ ผมจะ convert เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็ม Stellar Lumen นะครับ เพราะว่า Stellar ค่าโอนถูก เอางี้ละกันนะครับ แล้วก็ liquidity ค่อนข้างสูง คิดแบบนี้ ค่าโอนถูกประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ convert เป็น Stellar หนึ่งร้อย เหรียญ แล้วมาดูที่ปลายทางที่เราออกมาที่ Bitkub จะได้เท่าไหร่นะ โอเคนะ convert เลยก็คือซื้อราคาตลาดเลย เราได้มา สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ นะ สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ทีนี้เราก็ทำการถอน สามร้อยหกสิบสี่ จุดอ่า สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ ตรงนี้ เรามาที่ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ตรงนี้นะครับ ก็ withdraw เลย ต่อไปเราจะถอน เอ็กซ์ แอล เอ็ม หรือ Stellar Lumen ออกจาก Binance มาที่ Bitkub นะครับ แล้วค่อยไปขายที่ Bitkub อีกทีหนึ่งเพื่อประหยัดนะครับ ก็ถอนไปที่ Bitkub เลยนะครับ ใส่ memo ใส่อะไร address อะไรผมทำ whitelist อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็คือเมื่อกี้เราขายมาทั้งหมด สามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดสี่ โอนไปให้หมดเลยนะครับ มีค่าใช้จ่ายคือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะครับ ก็โอนไปประมาณนั้นนะครับ ก็ withdraw ปึ๊บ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 เขาบอกให้ยืนยันทางอีเมล เรียบร้อยยืนยัน phone verification get code email get code เราก็จะโอนไปที่ Bitkub เรียบร้อยแล้วนะครับ พอโอนไปที่ Bitkub รอจังหวะมัน confirm นิดหนึ่งรอจังหวะมัน confirm นิดหนึ่งถ้ามัน confirm การโอนออกทั้งหมดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ไปที่ Bitkub เพื่อทำการขายออกมาเป็นไทยบาทนะ อย่าลืม Copy ถ้าเป็นถอนพวก เอ็กซ์ แอล เอ็ม พวกเหรียญอะไรพวกนี้อย่าลืมดู memo ให้ดีๆนะครับ memo ต้องถูกต้องนะ ถ้า memo คุณผิดเงินของคุณจะหายไป หายวับไปกับตานะครับ โอเค หลังจากเราส่งไปนะครับ ประมาณ สาม นาทีนะครับ ก็ทำการโอนเงินเข้ามาที่ Bitkub เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Bitkub ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ Bitkub กันนะครับ ไปดูที่ Bitkub ได้รับเงิน อ่ะ มาเรียบร้อยแล้ว สามหกสองจุดเจ็ดสอง นะครับ หายไปจุดศูนย์สองนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำต่อคือ เอาก้อนนี้ครับไปขายนะครับ เอาก้อนนี้ครับไปขายนะครับ ขาย เอ็กซ์ แอล เอ็ม ก็ขายทั้งก้อนเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมขายที่ Market Order เลย ขายราคาตลาดเลย ขายหมดเลยนะครับ ยอดทั้งหมดนะครับ สามพันสองร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดเจ็ด นะครับ สามสองแปดเก้าจุดแปดเจ็ด สามสองแปดเก้าจุดแปดเจ็ด โอเค เดี๋ยวผมจะถอนออกมา สามสองแปดเก้าจุดแปดเจ็ด นะครับ สามสองแปดเก้าจุดแปดเจ็ด นะครับ ใส่ ทู เอฟ เอ ให้เรียบร้อยนะครับ มีค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาทนะครับ เพราะฉะนั้นปลายทางออกมาจะเป็น ยืนยันการถอนเรียบร้อยครับ เรียบร้อย อีเมลส่งมาหาผมแล้วนะครับ โอนมาเช็คยอด โอเค ยอดเข้าแล้วนะครับ สามพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดแปดเจ็ด นะครับ ก็มีส่วนต่างกันระดับหนึ่งนะครับ ก็มีส่วนต่างกันระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะนะครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากจากเมื่อกี้จากเส้นทางแรกกับเส้นทางนี้ห่างกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเนาะนะครับ เพราะว่ามีการแลกเปลี่ยน สองสาม ครั้ง สองสาม ครั้ง ถึงเส้นทางนี้จะถูกและก็ยังมีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม เรียกได้ว่าต่างจากเส้นทางเมื่อกี้ประมาณ สามสิบ บาท เรามาดูเส้นทางที่สามกันนะครับ เรามาดูเส้นทางที่สามว่ามันจะสามารถประหยัดได้อีกหรือเปล่านะครับ เส้นทางที่สามนะครับ จาก Binance มา satangpro นะครับ ข้อดีของเส้นทางนี้นะครับ คือมีสิ่งที่เรียกว่ารูปแบบ Binance Smart Chain นะครับ ซึ่ง ยู เอส ดี ที satangpro แล้วก็ถอนมาเส้นทางตรงเลยนะครับ ยู เอส ดี ที satangpro เป็น บี เอส ซี Chain นะครับ Network บี เอส ซี ซึ่งทำให้ค่าโอนถูกเราโอนมา หนึ่งร้อย เหรียญเหมือนกันนะครับ คุณจะได้ไปมีคุณจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดี ที นะครับ ศูนย์จุดแปด ยู เอส ดี ที ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทเหมือนกันเนาะ เออ งั้นลองถอนไปดูที่ satangpro แล้วขายออกมาเป็นเงินบาทจะได้เท่าไหร่กันนะ โอเค เช่นเดียวกันใส่ Phone Verification แล้วก็อีเมลเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วโอนไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากโอนแล้วใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ หลังจากโอนแล้วใช้เวลานานขนาดไหน ใช้เวลาตอนนี้ใช้เวลาผ่านไปไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ โอนเข้าไปแล้ว เก้าสิบเก้าจุดสอง เหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ไปดูที่ satangpro กัน มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาตั้งแต่ต้นจนจบไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ มาที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง เหรียญ เราจะเอาตรงนี้ไปขายเป็นเงินบาท แน่นอนเราทำเหมือนกันเลยนะครับ เราทำเหมือนกันเพื่อไม่ให้มันต่างกันมากนะครับ เราอัดทุกอย่างในวันเดียว แล้วก็ขายทั้งหมดในวันเดียวนะครับ มีอยู่แล้ว ศูนย์จุดสอง ไทยบาทนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ไทยบาท เราก็จะขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้ขายได้ที่ราคา สามสิบสาม บาทนะครับ เพราะฉะนั้นปลายทางออกมาขายออกมาเป็น สามสิบสาม บาทขายได้เลยไหมมีคนตั้งรับไหม ไม่มีคนตั้งซื้อ ตายแล้ว ถ้าขาย market เลยนะครับ ก็ สามสิบสองจุดแปดเก้า ณ ตอนนี้นะครับ มีอยู่แล้วเมื่อกี้จุดหนึ่งสองนะครับ มีอยู่แล้วจุดหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นปลายทางออกมา เราจะได้เงินยังไม่ได้โอนออกนะ มีค่าโอนออกอีก สิบแปด บาทนะครับ มีค่าโอนออกอีก สิบแปด บาท ดังนั้นปลายทางออกมาเราจะเหลืออยู่ สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสอง บาท สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสอง บาทนะครับ ก็ใส่ Google Authentication ไป ผมไป Verify ในอีเมลและให้ยืนยันการโอนออกนะครับ เข้ามาแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันนะครับ เรามาสรุปกัน ตรงนี้เส้นทางแรก เส้นทางแรก Binance นะครับ เป็น p2p นะครับ ราคามันอาจจะ vary มันอาจจะวิ่งขึ้นวิ่งลงตามที่พ่อค้าคนกลางขายนะครับ แต่เบ็ดเสร็จปลายทางเราออกมาที่ สามพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งร้อย เหรียญเหมือนกัน สามพันสามร้อย บาทนะครับ เส้นทางที่สองนะครับ ของตัว Bitkub นะครับ โอนผ่านซื้อ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ลงมาขายออกมาแล้วโอน เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยมาที่ประเทศไทยนะครับ มาที่ Bitkub แล้วขายจาก Bitkub อ่าขายจาก เอ็กซ์ แอล เอ็ม กลับมากลายเป็นเงินบาทนะครับ ได้ทั้งหมด สามพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดแปดเจ็ด บาทนะครับ นี่คือปลายทาง และเส้นทางที่สามนะครับ เราใช้ satangpro นะครับ โอนเป็น ยู เอส ดี ที มาเลยนะครับ ผ่าน Binance Smart Chain ใช้ค่าใช้จ่าย ศูนย์จุดแปด เหรียญ ตั้งแต่ตอนนั้นมาถึงปลายทางนะครับ คือจะได้เงินทั้งหมด สามพันสองร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดสอง ตาม ตามเพราะว่าตลาดมีให้เท่านี้นะครับ ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับ เราสามารถสรุปได้ว่า Binance p2p เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมกับการนำเงินเข้าในประเทศไทยพอสมควรเลยทีเดียว แต่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการทดลองณสถานการณ์จริงเท่านั้น มันอาจจะขึ้นลงตามกระแสได้ทั้งหมดนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากบอกคือคุณอาจจะต้องดู your own research ในทุกๆครั้งนะ เพราะราคามันอาจจะสวิง มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงตามหน้างานได้เสมอ แต่สิ่งสำคัญคือถ้าสังเกตเห็นคือทั้งสองฝั่งทั้งทั้งที่ของในไทยจะติดปัญหาอย่างเดียวคือเรื่องค่า fee ถ้าคุณซื้อขายในปริมาณเยอะๆค่า fee ตัวนี้อาจจะไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรมาก แต่แน่นอนครับว่าในระบบ p2p ก็มีคนที่รับซื้อในปริมาณมากเช่นเดียวกัน ดังนั้นครับพิจารณาดูดีๆ ค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะครับ อันนี้ผมทำการทดลองเพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างแบบหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณลองพิจารณาเลือกใช้ดูว่าเส้นทางไหนที่เหมาะและสบายใจในการที่คุณจะใช้งานมันนะครับ ที่สำคัญนะครับ การลงทุนนะครับ คือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรัก วันนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางลงทุนขนาดไหน ขอให้มั่นใจว่ามันตอบโจทย์กับชีวิตเป้าหมายของคุณนะครับ โอเค ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ในช่อง YouTube GoodLuck CryptoInvestor ด้วยสำหรับใครที่ต้องการเรียนรู้นะครับ วิธีการลงทุนวิธีการเทรดนะครับ ก็สามารถทักเข้าไปใน line แอดได้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจ ขอบคุณที่สนับสนุนกัน แล้วก็ฝากกดไลค์และบอกต่อเพื่อนด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ วันหลังเจอกัน สวัสดีครับ